ซื้อว่าวใช่ป่ะ ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยววิ่งไป เดี๋ยววิ่งเลยวิ่ง
ดูทางด้วยลูก เดี๋ยวขึ้นแล้ว
วิ่งอุ้ยขึ้นแล้วนู่นเดี๋ยวเก่งอะ ไปแล้วโอ้ เฮ้ยดูสิ
พี่เดียวขึ้นไปอยู่นู่นเลย สุดเชือกเลยนะครับเนี่ย
น้องโมเดล channel
นี่ป๊าป๊าพาซื้ออะไรเนี่ย ซื้ออะไรคะลูก รู้ว่าอะไร
หนู
อะไรอ่ะ ฮะ ซื้ออะไรลูก <laughs> ซื้ออะไรโมเดล <laughs> ซื้อว่าวใช่ป่ะ ใช่ไหม น้องโมเดลนี่มาอยู่ฝั่งนี้เนี่ยเปิดกระจกดูฝั่งนี้ ให้น้องโมเดลดูเปิดกระจกฝั่งนี้เรามีละว่าวเยอะเลยดูสิ แต่เราไม่ต้องเอาใหญ่มากนะเอาแค่กลางๆพอเล็กๆพอหรอก ให้น้องโมเดลไปเลือกดูนะ เดี๋ยวชอบป่ะ <laughs> เดี๋ยวดูอย่าเอาไปเล่นที่บ้านนะกันเลยว่าโอเคไหมคะลูก อย่าให้ป้าเลือกให้หรอก ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะนี่น้องโมเดลให้ป๊าป๊าประกอบว่าวให้จะเล่นว่าวกัน <laughs> เดี๋ยววิ่งให้ตับแลบเลย <laughs> วิ่งไปถึงนู่นเลยนะโมเดล
ไม่ใช่ต้องวิ่งทางนู้นมานี่
ต้องวิ่งทางนู้นมานี่ใช่ไหม
ต้องวิ่งสวนลม
เอาลูกค้าลงเหรอลูกค้าลงมานะ
พี่เดียวอย่าดึงลูก
โมเดล
พี่เดียวจะเป็นคนปล่อย
อย่าให้ป๊าจับว่าวให้ไงหรอกแล้วพี่เดลเป็นคนวิ่งไงหรอก
ให้ป้าลองทำให้ดูก่อนไหมล่ะหนูเป็นคนปล่อยไหม
เออหนูเป็นคนปล่อยไหมให้ป๊าวิ่ง อ่าอ่าอ่าอย่าให้ป๊า ลมมาแล้ว
เอาลมมาแล้วพี่เดียว
อ่าลมมาแล้วเนี่ยเอาเร็ววิ่งเลย เร็ววิ่งมาวิ่งเลยวิ่งแรงๆเร็ววิ่งแรง ดูทางด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวนู่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป๊า เดี๋ยวให้ป๊านี่ เดี๋ยวให้ป๊าลองเอาขึ้นขึ้นข้างบนสูงๆทีหนึ่ง ไปน้องไม่ได้ไปโอ้ยขึ้นไปนู่นแล้วเนี่ย ดูไปนู่นแล้ว เดี๋ยว ป้าติด ป้าติดต้นไม้ ลมหยุดแล้ว ลงแล้ว ชอบไหมลูก
ชอบชอบชอบ
ไปจับใหม่เลยไปจับใหม่
ชนะ ก็แพ้
ใครแพ้เหรอ
ชนะ
อ่าพี่เดียว
คนแรกถือว่าสรุปใครจะวิ่งรอบเนี้ย
พี่เดียววิ่งเลย
เดี๋ยววิ่งเหรอลูก ให้ป้าวิ่งชอบไงป้าขึ้นไงดูน้องเดี๋ยวถอดรองเท้าวิ่งเลย น้องเดียวเป็นคนจับเหรอลูก ใช่ไหม
ไม่ใช่ให้มาเป็นคนจับโมเดลวิ่ง
แป๊บนึงเลยพี่เดียวถอดไปก่อนป้าจับระยะ
เออ เดี๋ยวยืนตรงนี้มาเดี๋ยวยืนตรงนี้ค่ะ
ป้าจับแทนให้
อ่า เดี๋ยวดูนะ เอาก่อนนะยังยังลูกลมยังไม่มาลูกมาเดี๋ยวมาจับก่อนเร็วนี่ลมเริ่มมาแล้วเร็วมาเดี๋ยวจับขึ้นเร็วเดี๋ยวจับเป้าขึ้น <laughs> ลมมาแล้วเร็ว จับเป้าขึ้นเอา <laughs>
Oh no!
เอาใหม่เอาใหม่ลูก ยางลูกเราฟังสัญญาณกันเริ่มมาแล้วพี่เดียว เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งเลยเดี๋ยววิ่งไป เดี๋ยววิ่งเลยวิ่ง วิ่งโอ้ยขึ้นแล้วนู่นเดี๋ยวเก่งอะ เดี๋ยว โอ้ไม่ได้ปล่อยเชือกเลยลูก วิ่งย้อนกลับมา เดี๋ยว โอ้พังพังเดี๋ยวก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพังเดี๋ยวขาดเลย ไม่มีใครชนะลูกเล่นด้วยกันลูก
ใช่จะชนะมาป๊า
อันนี้ต้องวิ่งเดี๋ยวเอาให้ขึ้นสูงๆเลย
น้องเดนต้องวิ่งสูงสูง
ค่ะ
ขึ้นบนน้ำเลย
ค่ะตับแลบ ไปเลยพี่เดวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่งเลย ป๋าไปหาลูกเร็วให้กระตุกกระตุกขึ้นหน่อย วิ่งแล้ววิ่งขึ้นนะ ดูน้องโมเดลวิ่ง วิ่งตกมา โน่นโน่นโน่นดูโน่นบอตกน้ำไปแล้วไปดูสิ วันนี้ ลูกวิ่งไปดู
ไม่เปียกลูกหนูวิ่งหนูปล่อยเชือกเยอะเกินไปไงมันเลยไม่ขึ้นต้องกระตุกมากเห็นป่ะที่ป๋าทำกระตุกปึ๊บ
เมื่อกี้ทำดีแล้วลูก
ที่ป๋ากระตุกปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบมันจะเดี๋ยวเดี๋ยวเชือกพันลูกอยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวป๋าเก็บเชือกก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเฉยกันเดี๋ยวป้าเก็บก่อน มาไหมมีลมไหม เอาใหม่เอาใหม่ยังไม่มีลมยังไม่ค่อยมีลม เริ่มมาแล้ว เออป้าไปแล้วโอ้ เร็วดูสิ เร็วดูสิเร็วโอ้ยขึ้นสูงแล้วป้า ลมไม่ค่อยมีอะ วันนี้ลมไม่ค่อยมี เร็วเร็ว เร็วเร็ว นี่ต้องไปที่ทุ่งนานะป้าเนาะทุ่งนาลมแรงนะ ค่ะลูก โอเคเดี๋ยววันหลังพาไปน้องไปเดี๋ยวไปวิ่งที่ทุ่งนาดีกว่าวันนี้มืดแล้วเนาะ
ป๊า
ว่าไม่ลูกทำไมขึ้นไม่ถึงเอามาเอาไม่ถึงแล้วลูก
มันอยู่
เพราะอะไร
มันอยู่สูง
นู่นว้าวพี่เดวขึ้นมาอยู่นู่นแล้วสุดเชือกเลยนะครับเนี่ย ถ้ามีเชือกก็ปล่อยได้อีก เชือกเราหมดแล้ว โอเคภารกิจสำเร็จใช่ไหมคะลูก
ใช่
เย้บ๊ายบาย
เย้บ้าเลย
ที่ทำไม